ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะ ผู้ว่าน่านร่วม สสเพื่อไทย สาม เขตบินสำรวจพื้นที่น้ำท่วม เร่งช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่วิกฤตเวียงสาที่จังหวัดน่านนะคะ นายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยสสน่านพรรคเพื่อไทยทั้ง สาม เขต ได้แก่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว นายทรงยศรามสูตร และนายณัฐพงษ์สุริยประสิน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.สำรวจสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองน่านและอำเภอเวียงสา ซึ่งได้รับผลกระทบหนักจากฝนตกต่อเนื่องในช่วงสองวันที่ผ่านมา จากการบินตรวจสอบพบว่าหลายพื้นที่ในอำเภอเวียงสา ประสบปัญหาน้ำล้นตลิ่ง ท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในตำบลกลางเวียงและตำบลขึ่ง ซึ่งระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร นายชัยนรงค์เปิดเผยว่าทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมการช่วยเหลือในทุกมิติ ทั้งเรือท้องแบน รถยกสูง และการจัดตั้งโรงครัวสนาม เพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายให้ประชาชนที่ยังติดอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง พร้อมเคลื่อนย้ายจากเขตอำเภอเมืองน่าน ที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว ไปยังพื้นที่วิกฤตในเวียงสาอย่างเร่งด่วน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าจากการสังเกตทางอากาศพบว่ายังมีบางเส้นทางสามารถเข้าถึงได้ ขณะที่บางพื้นที่จำเป็นต้องใช้เรือเข้าไปช่วยเหลือ ทั้งในเรื่องอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคนะคะ ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือทุกครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะสสเขตหนึ่งนะคะ ระบุว่านอกจากการช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว ยังต้องเตรียมพื้นที่รองรับสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องอพยพ พร้อมขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเร่งลำเลียงสิ่งของจำเป็น ให้ถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุดหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มคาดว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลงและเข้าสู่ช่วงฟื้นฟู ซึ่งก็จะต้องมีการประเมินความเสียหายอย่างละเอียดต่อไป คณะผู้บริหารจังหวัดน่านยืนยันจะไม่ทอดทิ้งประชาชน และพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนในการเร่งให้ความช่วยเหลือ ฟื้นฟูความเสียหาย และเตรียมแผนป้องกันในระยะยาว กัลยาสองเมืองแก่น ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดน่าน ภาพข่าวสันหวันโกกะอิน รายงาน